สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ทำลำไยในเขตบ้านเกาะหลวงตำบลปงทุ่ง คำถามที่หนึ่งต้องใช้ปุ๋ยบำรุงดินประเภทใดลำไยถึงจะเจริญเติบโตได้ดี
การใช้ปุ๋ยบำรุงนี้ส่วนมากเกษตรกรในเขตก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ตามท้องตลาด หรือบางคนก็จะใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติคือใบลำไยที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปคุม ในต้นของลำไยและให้มันย่อยสลายไปตามธรรมชาติของมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้ว
คำถามที่สองการจะปลูกลำไยต้องรู้วิธีการดูแลเรื่องใดบ้าง
อันดับแรกการจะปลูกลำไยนี้อันดับแรกที่ขาดไม่ได้คือน้ำ น้ำต้องมีถึง และปัจจัยในการ ดูแลลำไยนี้ถ้าเราต้องควบคุมเมื่อผลผลิตมันออกแล้วเราต้องควบคุม แมลงและควบคุมโรคให้ได้ถ้าควบคุมได้แล้ว ลำไยเป็นลำไยที่มีคุณภาพ
คำถามที่สามมีวิธีใดบ้างที่จะจัดการศัตรูพืชที่มากินลำไยโดยไม่ใช้สารเคมี
ศัตรูพืชที่ไม่ใช้สารเคมีแล้ว ศัตรูพืชอีกอย่างก็คือนกและค้างคาวอันนี้จะใช้ตะข่ายดักโดยไม่ต้องใช้สารเคมี ส่วน พวกหนอนพวกแมลงหรือพวกโรคต่างๆที่มานี้มัน ในการจัดการด้วยสาร ชีวพันธุ์หรือสารอินทรีย์เนี่ยมันเหมือนจะยากครับในเขตชุมชนนี้ส่วนมากจะเป็นใช้สารเคมี เป็นหลัก และ ในบางบางช่วงเวลาก็สามารถใช้สารชีวพันธุ์ได้คือช่วงบำรุงต้นที่มันโรคยังไม่ระบาดเยอะ
คำถามที่สี่การใช้สารเคมีและไม่ใช้สารเคมีในการทำให้ลำไยเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไร
การใช้สารเคมีนี้อาจจะทำให้ลำไยเจริญเติบโตได้เร็วแต่ว่า ลำไยจะ เสื่อมโทรมเร็วเหมือนกันคุณภาพลำไยก็อาจจะโทรมเร็วถ้าใช้อินทรีย์สารอินทรีย์นี้จะทำให้ลำไย เจริญเติบโตด้วยสมบูรณ์แต่ว่าอาจจะโตช้าหน่อย
คำถามที่ห้าถ้าได้ผลผลิตดีสามารถนำไปแปรรูปอย่างไรได้บ้าง
ในเขตชุมชนของบ้านเกาะหลวงนี้ถ้าได้ส่วนมากเขาจะขายเป็นผลสด แต่ถ้าถ้าจะแปรรูปก็เป็น ลำไยน้ำลำไยประเภทน้ำลำไยและลำไยอบแห้งครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะหนึ่งต้องใช้ปุ๋ยบำรุงดินประเภทใดลำไยถึงจะเจริญเติบโตได้ดี
ปุ๋ยประเภทเหรอคะปุ๋ยต้องใช้ปุ๋ยเคมีควบคู่นะคะ โอเคกับเมืองเนาะอ่ะ
อืมได้เลย
<laughs> คือมันต้องเป็นปุ๋ย หลายอย่างอะเนาะที่จะบำรุงดินอะแต่ที่หลักๆก็คือปุ๋ยบำรุงดินนั่นแหละที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี
คำถามที่สองนะคะ การจะปลูกลำไยต้องรู้วิธีการดูแลเรื่องใดบ้างคะ
อ๋อเช่นอ่าอันดับแรกก็คือเรื่องน้ำเนาะอ่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่จะมาบำรุง ถ้าขาดน้ำอย่างลำไยมันก็จะแบบเจริญเติบโตมันจะแห้งจะเหี่ยวอะเนาะ
คำถามที่สามนะคะ มีวิธีใดบ้างที่จะจัดการศัตรูพืชที่มากินลำไยโดยไม่ใช้สารเคมี
อืมอันนี้ก็ มันมีหลายปัจจัยอะเนาะถ้าจะแบบใช้เลยมันก็ไม่ได้ คือมันต้องควบคู่กันไป ใช้ ใช้ยาอะอย่างประเภทที่ที่เปิ้น ที่เกษตรเปิ้น แนะนำมาก็ก็ก็ใช้ได้ พอสมควร
คำถามที่สี่นะคะ การใช้สารเคมีและไม่ใช้สารเคมีในการทำลำไยเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไร
อ๋อการใช้การใช้สารเคมีมันก็ทำให้พืช อุดมสมบูรณ์อะเนาะถ้าบัดใจเลยมันก็บ่ได้มันต้องควบคู่กันไป ทั้งสารเคมีแล้วก็ บัดใช้สารเคมีเนาะ
ค่ะ คำถามที่ห้านะคะ ถ้าได้ผลผลิตก็สามารถนำไปแปรรูปได้อย่างไรบ้างคะ
อ๋อถ้าเรื่องลำไยกัดเป็นลูกมันก็ เยอะ มันจะมีอยู่หลายหลายหลายอย่างเนาะที่เป็นรูปเป็น ประเภทลำไย อบแห้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายอย่าง อย่างเช่นเนาะลำไยอบแห้งแล้วก็อันที่สองก็คือ น้ำลำไยก็ทำได้ หลายๆอย่างอะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะ ต้องใช้ปุ๋ยบำรุงดินประเภทใดถึงจะทำให้ลำไยเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
ของลุงนะครับไอเฉพาะลำไยลุงใช้สารเคมีผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ค่ะ ข้อสองนะคะ จะปลูกลำไยยังไงต้องรู้วิธีจัดการดูแลเรื่องใดบ้างค่ะ ดูแลลำ
ดูแลลำไย
ต้องรู้เรื่องใดบ้าง
อ่า ต้องรู้ดูแลลำไย ส่วนมาก ส่วนมากลุงจะ ใช้วิธีในการดูแลคือใส่ปุ๋ย ใส่ยาแล้วก็พ่น พ่นทางใบแล้วก็พ่นทางดินนะครับ
ค่ะ ข้อสามนะคะ มีวิธีใดบ้างที่จะจัดการศัตรูพืชที่มากินลำไยโดยไม่ใช้สารเคมีคะ
ส่วนมาก บ้านเราที่ จะใช้วิธีในการ ในการ ฆ่าศัตรูพืชเนี่ยส่วนมากเราจะใช้วิธีของ การพ่นยานะครับส่วนมากไม่ค่อยมีใครไม่ใช้สารเคมีครับ
อ๋อค่ะ ข้อสี่นะคะ ใช้สารเคมีและไม่ใช้สารเคมีในการทำให้ลำไยเจริญเติบโตต่างกันยังไงคะ
คิดว่าในการใช้สารเคมี มันอาจจะ ดีสำหรับ ลำไยแต่ว่ามันส่งผลกระทบให้กับลำไอ้ลำไยต้มส้มครับ
ค่ะ ข้อห้านะคะ ถ้าได้ผลผลิตสามารถนำไปแปรรูปอย่างไรได้บ้างคะ
ในการแปรรูปบ้านเราส่วนมากจะขายแต่ของสดนะครับส่วนมาก ไม่ค่อยมีในการแปรรูปมากเท่าไหร่ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์การเจริญเติบโตของลำไยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้องใช้ปุ๋ยบำรุงดินประเภทใดลำไยถึงจะเจริญเติบโตได้ดีคะ
ครับอันที่จริงการทานลำไยจะทานให้เติบโตต้องใช้ปุ๋ย แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกผสมด้วยครับ
ข้อที่สองนะคะ การจะปลูกลำไยต้องรู้วิธีการดูแลเรื่องใดบ้างคะ
อันดับแรกน่าจะเป็นเรื่อง การปลูกแล้วก็พื้นที่แล้วก็การ ใช้น้ำ ตามเวลา ที่เหมาะสม
ค่ะ ข้อที่สามนะคะ มีวิธีใดบ้างที่จะจัดการกับศัตรูพืชที่มากินผลลำไยโดยไม่ใช้สารเคมี
ครับข้อนี้น่าจะมีปัญหาเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ สารเคมีมาก อย่างอื่นแทบจะไม่มีใช้สารเคมีเป็นหลัก
ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การใช้สารเคมีและไม่ใช้สารเคมีในการทำลำไยเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไร
ครับการใช้สารเคมี ต้องใช้ ถ้าไม่ใช้ ก็น่าจะไม่ไม่ได้ผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ถ้าได้ผลผลิตมาสามารถนำไปแปรรูปอย่างไรได้บ้างคะ
ครับข้อนี้อันที่จริงการทานลำไยของชาวสวน เฉพาะอำเภอดอยเต่าไม่มีการแปรรูป ส่งเข้าตลาด และก็มีพ่อค้ารับซื้อเป็นช่วงๆ
ขอบคุณค่ะ
คำแรกนะคะ ต้องใช้ปุ๋ยบำรุงดินประเภทใดลำไยถึงจะเจริญเติบโตได้ดี
ค่ะ ก็ใช้ทั้งปุ๋ยเคมีและอินทรีย์ผสมกันค่ะ ลำไยถึงจะเติบโตดี
คำถามที่สอง การจะปลูกลำไยต้องรู้วิธีการดูแลเรื่องใดบ้าง
ดูแลเรื่องการให้น้ำ ให้ปุ๋ยพ่นยา ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งช่อค่ะ
คำถามที่สาม มีวิธีใดบ้างที่จะจัดการศัตรูพืชที่มากินลำไยโดยไม่ใช้สารเคมี
ที่มากินลำไยใช่ไหมคะ ก็ใช้ตาข่ายดักนกบ้าง ที่ไล่นกบ้าง แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาใหม่เป็นแบบมีกลิ่น อย่างเงี้ย
คำถามที่สี่ การใช้สารเคมีและไม่ใช้สารเคมีในการทำให้ลำไยเจริญเติบโต แตกต่างกันอย่างไร
ก็น่าจะ น่าจะแตกต่างอยู่บ้าง เพราะว่าถ้าไม่ใช้สารเคมีเลยก็ของผลผลิตของเราก็อาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานเนี่ยค่ะ
คำถามที่ห้า ถ้าได้ผลผลิตดีสามารถนำไปแปรรูปอย่างไรได้บ้าง
ทำลำไยอบแห้ง แปรรูปเป็นขนม เป็นครีม
แค่นี้
ค่ะแค่นี้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ